ครับ สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์นายแพทย์กีรติ เจริญชลวานิช นายกสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเปิดโครงการประชุมวิชาการสำหรับประชาชน ในโครงการดูแลสุขภาพเข่าที่ดี ดูแลข้อต่อกระดูกเอ็นและหมอนรองข้อเข่า เพื่อสำหรับนักกีฬาและประชาชนในวันนี้นะครับ สมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยมีความมุ่งมั่นในการที่จะจัดให้เกิดโครงการในการที่จะเกิดกลุ่มผู้ป่วยที่พบได้บ่อยทางโรคกระดูกและข้อให้เกิดขึ้น มีการเสวนาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ เราได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับผู้ป่วยที่มีรักษาข้อให้ดีโดยการดูแลเอ็นข้อเข่าและหมอนรองกระดูกให้ดีนะครับ โครงการเหล่านี้จะทำให้ผู้ป่วยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติประสบการณ์และเรียนรู้ซึ่งกันและกันทำให้สามารถทำให้สามารถช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันได้ต่อไปในอนาคตนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอขอบพระคุณคณะแพทยศาสตร์มหาลัยขอนแก่น ภาควิชาออร์โธปิดิกที่ได้ร่วมลงร่วมไม้ร่วมมือทุ่มเทพละกำลังจัดสรรทำให้เกิดการประชุมในในวันนี้ได้สำเร็จนะครับ และขอบคุณขอขอบคุณท่านวิทยากรทุกท่านที่มาร่วมให้ความรู้และเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันในการประชุมครั้งนี้ด้วยนะครับ อีกทั้งขอขอบคุณผู้สนับสนุนไม่ว่าจะเป็นบริษัทของทาง ที อาร์ บี จำกัด ไทยแลนด์ จำกัด บริษัทลินวาเทค บริษัทโนวาเทค ที่ได้ร่วมกันสนับสนุนให้เกิดความสำเร็จในการประชุมวิชาการครั้งนี้ครับ ครับ ในโอกาสอันดีนี้ขอเปิดการประชุมวิชาการสำหรับนักกีฬาและประชาชน โดยสมาคมออร์โธปิดิกส์แห่งประเทศไทยและภาควิชาออร์โธปิดิกส์มหาวิทยาลัยขอนแก่นร่วมมือกันในการนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ